การประกวดขยายผลโครงการจิตอาสา ประจำปี 2564 ชุมชนจิตอาสาดีเด่น กศน.อำเภอดอนตูม ได้คัดเลือกหมู่บ้านทุ่งพิชัยหมู่
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
3 ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
เพื่อเป็นชุมชนจิตอาสาดีเด่น
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเกวลินมงคลค่ะ เป็นจิตอาสาอยู่หมู่3ตำบลห้วยพระ บ้านตุพิชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณา อรัญมิตร เป็นจิตอาสาบ้านทุ่งพิชัย ตำบลห้วยพระค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนึ่งศรีหนูเป็นจิตอาสา หมู่3ตำบลห้วยพระบ้านทุ่งพิชัยค่ะ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พวกเราจิตอาสาร่วมกับผู้นำชุมชน ช่วยกันทำความสะอาด เก็บขยะข้างทาง ตัดกิ่งไม้ เก็บขยะในคลอง ปลูกต้นไม้ ทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
บ้านทุ่งพิชัย ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเป็นแหล่งอาหารในชุมชน โดยเน้นการพึ่งพาตนเอง และความสามัคคีของคนในชุมชน ภายใต้คติพจน์ที่ว่า หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล
ค่ะ ในช่วงโควิดนี้ค่ะ สถานการณ์ของเราโควิดตอนนี้กลุ่มเสี่ยงอะค่ะ ก็เลยชักชวนกันมาจิตอาสาชักชวนกันมาปลูกผักปลูกผักเรากินส่วนครัวกันนะ แล้วก็พอเรามีอะไรที่แจกจ่ายให้ได้ก็เราก็ ไปให้เพื่อนเพื่อนแบ่งปันนะคะ
บ้านทุ่งพิชัย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ร่วมกับกศน.อำเภอดอนตูม และพัฒนาชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชน สร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรม สามารถต่อยอดอาชีพ และยกระดับรายได้ของครัวเรือน มีกลุ่มอาชีพเพิ่มมากขึ้น โดยมีหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรการแต่งหน้า การทำหน้ากากผ้าและเจลแอลกอฮอล์ การทำหมวกผ้าฝ้ายปักลาย การทำพรมเช็ดเท้า การจัดดอกไม้ การทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลิตภัณฑ์จากสายรัดพลาสติก การทำหมอนผ้าห่ม การทำกล่องอบพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้น ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ผู้นำชุมชน และอสม.ได้ประสานขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ และได้ลงพื้นที่เพื่อแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ อาหาร เครื่องดื่ม และสิ่งของที่จำเป็นให้กับประชาชนที่ได้รับความเสี่ยง หรือต้องกักตัวตามมาตรการป้องกันโรค
ช่วงโควิดระบาดดิฉันและผู้นำชุมชนได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปบริจาคให้พวกที่กักตัวในหมู่บ้านของดิฉัน
ค่ะเล็กภูมิใจมากค่ะที่ได้มาร่วมมาอยู่จุดจิตอาสาตอนนี้ตอนอยู่ในจุดนี้ได้ภูมิใจค่ะได้เราเพราะว่าเป็นจิตอาสาได้ใส่ชุดนี้อะไรนี่มันภูมิใจอ่ะที่ว่าเราได้ออกมาช่วยกันอยู่จุดนี้ค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน